การนับช้าง
อืม
มันจะช่วยแก้ปัญหาได้ยังไงอะคะ
อ๋อ ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำให้ชุมชนของเราเนี่ยนะหรือคนที่จะมีความมีมีส่วนได้ส่วนเสีย หรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาว่าเราจะไปทางไหนดีเนี่ย ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังแก้ปัญหาช้างอยู่เท่าไหร่
อ๋อ
จำนวนเท่าไหร่ แล้วในกลุ่มนี้ตัวไหนบ้างที่มันออกมาทำลายพืชไร่ มันไม่ได้ทั้งหมดช้างในพื้นที่อุทยานกุยบุรีไม่ใช่ทั้งหมดที่ออกมาทำลายพืชไร่
ค่ะ
นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าช้างที่นี่สถานการณ์เป็นยังไง
ค่ะ
มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อันนั้นคือพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ และข้อมูลเหล่านี้ก็ต้องนำไปสู่ชุมชนด้วย เพราะว่าเขาเขาจะเป็นตัวที่จะต้องต่อไปเขาจะเป็นคนที่แก้ปัญหา ไม่ใช่กรมหรือว่าพี่ที่จะเป็นคนแก้ปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องนำข้อมูลเหล่านี้นำไปให้ชุมชนเขาเข้าใจด้วยค่ะ ก็เลยเราก็เลยว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอันอีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเรามีอาสาสมัครที่มาช่วยเราเนี่ย
ค่ะ
คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะได้เข้าใจสถานการณ์ของช้างที่นี่ด้วย เข้าใจชีวิตของช้างป่านะคะ ก็จะนำไปสู่ความรักความที่จะนำไปสู่การอนุรักษ์ช้างอย่างยั่งยืน อันนี้เราก็เลยจัดการนับช้างขึ้นมานะคะ ด้วยวัตถุประสงค์หลายๆอย่างอันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็หวังว่าทางอุทยานเองหรือคนในชุมชนเนี่ยก็ต้องเอ่อพยายามติดตามการเปลี่ยนแปลงประชากรของสัตว์ป่า เป็นเพราะว่าอันนี้คืออะไรอะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจะไปจัดการกับอะไรทั้งหมด เราต้องเข้าใจก่อนว่าสัตว์เรามีอะไรบ้างอยู่ที่ไหนจำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือพื้นฐานของข้อมูลที่เราจะต้องไปใช้
ค่ะ
ในการแก้ปัญหาต่างๆ
ค่ะ การที่จำนวนของช้างป่าเพิ่มขึ้นหรือการที่จำนวนของช้างป่าลดลงหรือการที่เราเคยเห็นไอ้เจ้าตัวเนี้ยฝูงเนี้ยโขลงเนี้ยห้าตัวสิบตัวแต่คราวนี้มันหายไปอีกสามเดือนมันก็ยังคงหายไปอยู่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีมันสะท้อนอะไรคะพี่
อืม อืม ก็เราก็อย่างที่ว่าว่าอ่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นจากอะไรอ้าวเกิดไหม
อ๋อ
อ่า มีไอ้ตัวเล็กๆอ่ะฝูงนี้เดิมทีมันมีสิบสองตัวอ่ะอ่ะเดือนนี้มันเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งละอ่ะอีกสองเดือนมันเกิดมาอีกตัวหนึ่งอ่าแล้วการเกิดละแล้วอยู่ดีๆตัวใหม่ๆตัวโตๆแล้วตัวใหม่เข้ามาเออมันอพยพมาจากไหน
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการเพิ่มมันก็เพิ่มมาจากการที่การเกิดการอพยพมา
ค่ะ
เราก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรอพยพมาจากไหนพม่ามีปัญหาหรือเปล่าป่าอื่นมีปัญหาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะอืม
อ๋อ ค่ะ นั่นหมายถึงว่าการที่ถ้าจำนวนของของช้างในบ้านเรามันลดลงหรือมันหายไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะสะท้อนอีกว่าเอ๊ะป่ามันเสื่อมหรือเปล่าหรือมันไม่มีอาหารหรือเปล่าอย่างนี้ด้วย
อ่ามันเกิดจากอะไร ใช่ค่ะมันเกิดจากอะไรทำไมมันหายไปมันหายไปไหนนะคะมันมามันมาเพราะอะไรนะคะแหล่งอาหารสมบูรณ์มีแหล่งน้ำสัตว์ก็กลับมา
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แล้วก็เกิดลูกเกิดหลานขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็จะได้รู้ว่าเรากำลังจะจัดการยังไงต่อไปเราก็จะได้มีข้อมูลพื้นฐานที่สุด นะคะที่เราจะนำไปสู่การจัดการที่ถูกต้องและเหมาะสม
ค่ะ
ป่ากุยบุรีเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดก็คือเป็นต้นน้ำนะคะกุยบุรีซึ่งได้หล่อเลี้ยงชุมชนของเรานะคะนอกจากนี้พอเรามีสัตว์มีป่าที่สวยงามมีแหล่งเกษตรกรรมที่งดงามเนี่ยนะคะพวกนี้จะเป็นต้นทุนในการที่เราจะทำส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของหมู่บ้านได้ต่อไป อีกอันหนึ่งนะคะเราต้องการส่งเสริมให้มีนักวิจัยช้างป่ารุ่นใหม่ๆขึ้นมานะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้ก็คือในระดับท้องถิ่น นะคะเพราะว่าช้างป่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญมากทั้งในระดับโลกนะคะในระดับประเทศของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักช้างสัตว์ที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของประเทศเราเนี่ยรู้จักให้ดีไม่ใช่ไปรู้จักแพนด้ามากกว่าช้างไทยไม่ได้นะคะแล้วนั้นเราต้องรู้จักเขาเพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมกันในวันนี้เราไปเฝ้าสังเกตนะคะนับจำนวนไปดูพฤติกรรมของเขาเนี่ยเราก็จะได้มีความเข้าใจเนื่องจากอาสาสมัครของเราก็ มีทั้งคนในชุมชนด้วยแล้วก็ คนข้างนอกเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยขยายจิตสำนึกการอนุรักษ์ที่มาจากใจมาจากความเข้าใจนะคะไม่ใช่มาจาก อารมณ์หรือความรู้สึกใดๆนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ร่วมงานของเราก็คงจะได้ดำเนินการกันต่อไปเพื่อให้ได้บรรลุประสงค์ประสงค์ของงานในวันในวันนี้นะคะ
ที่มีงาแล้วก็ช้างสีดอที่ไม่มีงา ช้างพลายนะคะสิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือจะมีงาหลักแล้วช้าง
สิ่งสำคัญสำหรับการออกค่ายในครั้งนี้นอกจากอาสาสมัครจะต้องถ่ายรูปช้างที่ตนได้พบเห็นแล้วยังจะต้องสามารถแยกประเภทช้างคร่าวๆจากลักษณะที่เห็นได้ภายนอกเช่นช้างพลายคือช้างเพศผู้มีงากะโหลกศีรษะใหญ่โหนกหน้าผากสูงส่วนท้ายโค้งและลาดลง ช้างสีดอคือช้างเพศผู้ที่ไม่มีงาตัวใหญ่กว่าช้างพลายกะโหลกศีรษะใหญ่สูงและโหนกหน้าผากใหญ่กว่าช้างพลายเป็นต้น
ทีนี้จุดสังเกตเพิ่มเติมเวลาเราเห็นช้างจากทางด้านหลังแล้วก็ดูความแตกต่างจากบริเวณของถุงหุ้มอวัยวะเพศช้างตัวผู้และช้างตัวเมีย อันนี้มีงานวิจัยมาซึ่งเห็นว่าเออมีความแตกต่างกันเราก็จะมานำเสนอนี้ด้วยก็คือช้างตัวผู้นะคะส่วนของถุงหุ้มอวัยวะเพศเนี่ยจะค่อนข้างเป็นรูปทรง แหลมๆลงมา แต่ช้างเพศเมียลักษณะถุงหุ้มอวัยวะเพศจะเป็นทรงป้านลายมนนะคะ ทีนี้ในภาคสนามเนี่ยเราจะมีการประเมินชั้นอายุจากความสูงของช้างโดยวัดจากพื้นที่ช้างยืนจนถึงหัวไหล่ หัวไหล่ช้างก็จะอยู่ตรงลูกศรสีชมพูที่เราเห็นกันนะคะ
สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์ เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์ เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ภายหลังจากการเปิดงานในหมู่บ้านคณะของอาสาสมัครก็เดินทางเข้าพื้นที่ โดยพื้นที่สำหรับการปฏิบัติงานในครั้งนี้ คือหน่วยป่ายาง ซึ่งตลอดระยะเวลา แปด วัน อาสาสมัครจะสำรวจช้างป่าที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่นี้
คือหมายเลขห้างมันจะไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ก็คือสลัดไดก็จะเป็นพลอยกับนุ่นนะคะ แล้วก็ ห้างที่เจ็ด หมายเลขเจ็ดก็เป็นหูกระชังก็จะเป็นเชอรี่กับปลา
อยู่ห้างไหนกันครับเนี่ย
ห้างหกกระชังห้างเจ็ดค่ะ
ห้างเจ็ดอ๋อ
เขาบอกขึ้นยากด้วย
ขึ้นยาก
ไปดูสัมภาระดิ
เอาอะไรไปมั่งเนี่ย
ข้าวแล้วก็แบบ น้ำ
เคยนอนบนต้นไม้ไหมเคยนอนบนห้างไหม
นี่เคยแต่แบบเคยนอนเต็นท์นะ
เคยนอนเต็นท์ เรารู้สึกไงครั้งนี้ครั้งแรก
ตื่นเต้นแต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้อยากนอน
จะนอนบนห้างเลยเหรอ อ๋อวันนี้เขาไม่ให้นอนเหรอ
ไหนๆ วันนี้ขอไม่ให้นอนเขาแบบให้ดูก่อนว่าเราจะอยู่บนห้างได้หรือเปล่า
อืม
แต่ก็น่าจะอยู่ได้
คิดว่าเจอช้างเยอะไหม
แต่พี่น่าจะเจอเขาบอกว่าจะเจอเขาบอกว่าช้างจะผ่านใต้ห้างด้วยอ่ะ
อืมมันไม่มันไม่มาสีต้นไม้นะ
ก็น่า ไม่แต่ห้างสูงอยู่นะ แต่แบบไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้ปะคะ
ครับ
อยู่ห้างป่าสนไฟไหม้
ป่าสนไฟไหม้อยู่กี่คนครับ
อยู่สองคนกับพี่คนนี้
อ๋อเป็นไงบ้างเคยขึ้นห้างบ้าง
ไม่เคย ไม่เคยครั้งแรกอะ
ครั้งแรกเลย รู้สึกไงบ้างครั้งแรกเนี่ย
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ก็ดีอะค่ะ ประสบการณ์ที่ดี
อืมคิดว่าเจอช้างเยอะไหม
ก็คาดเอาไว้นะ น่าจะไม่ต่ำกว่าพันตัว
อือหือแล้วนี่เตรียมอะไรไปบ้างเนี่ยขึ้นห้างเนี่ย
ก็เยอะอะค่ะ ก็ของกินของประทังชีวิตเล็กๆน้อยๆแต่เต็มกระเป๋า